ป่วยก็เลยไม่ได้เขียนสักที แต่ก็ยังรู้สึกติดค้างในใจ ขอเป็นบทกวีที่เขียน อยู่ตอนที่อยู่ริมน้ำก็แล้วกันนะคะ ริมห้วยคะคาย ในวัยที่ ยังเป็นเด็กสาวนักศึกษา ราชภัฏสารคามเอกคณิตศาสตร์ ที่มอง คู่นักศึกษาหลายคู่ ที่เปลี่ยนคู่กันไปเรื่อยๆรอบบริเวณริมห้วยคะคาย บทกวีชิ้นนี้มีชื่อว่าคอยค่ะ คนเราต่างก็มีชีวิตอยู่ด้วยการรอคอย คอยทั้งที่ไม่รู้ว่ารอคอยอะไร คอยด้วยความเลื่อนลอย สมหวัง แล้วก็พลันชื่อชา แล้วก็ตั้งหน้ารอคอยใหม่ รอฤดูกาลใหม่ๆ คนเราต่างก็มีมุมเหงาในใจ แล้วแต่จะเหงามากน้อยต่างกัน ก็เลยก่อเกี่ยวพันกันและกันไว้เพื่อประทังความเหงาของตัว ทั้งที่ไม่อาจเห็นคุณค่าของกันและกันนั้นเลย แต่ก็ดีกว่าที่จะเดียวดายลำพัง โลกนับวันก็จะเหงาขึ้นทุกที จึงต้องมีคนนั้นคนนี้เรื่อยไป พร้อมกับฤดูกาลใหม่ๆ ที่ผ่านเข้ามาเวียนวน
ไม่ธรรมดานะนี่